สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อ่า
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วครับท่าน
ใช่ครับอีกแล้ว
มากันเร็วเนาะแปลว่าสลับสลับกันแป๊บเดียว
<laughs> ใช่ครับ โอเค
อ่าผมธุวนนท์ชาญกิจจานะครับ หรือเรียกว่าอ้นก็ได้ครับ
อ่าสำหรับผมนะครับปิยชนโรจนกูลครับหรือว่าชื่อสองนะครับผม
อ้นกับสองนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดที่ศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรค อืม
อืม
วันนี้ เราจะมาเล่าเรื่องอะไรดีครับคุณสอง
สำหรับเรื่องวันนี้เนาะก็เป็นการออกกำลังกายแหละครับอ่ามีชื่อเรื่องว่า Weight Training
ทำกี่ครั้งดี
ทำกี่ครั้งดีอ่ะปกติคุณอ้น
อ่า
ได้ Weight training บ้างไหมครับผม
มีบ้างครับ มีบ้างครับ weight training weight training เออบางคนจะเรียกว่า resistance training เออ weight training ก็แปลไทยก็คือออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนั่นเองครับ
อืมหรือว่าเช่นการยกน้ำหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบยกดัมเบล ยกบาร์เบล ดึงยางยืดส่วนมากก็จะเป็นแบบลูกเหล็กลูกเหล็กครับ machine ต่างๆอ่าเป็นเหล็กๆอย่างนั้นก็ได้ครับ
แล้วปกติคุณอ้นได้ยกบ้างไหมครับผม
ยกบ้างครับ
อ๋อยกยกยกอะไรครับอันนี้
เออดัมเบลครับผม
อ๋อดัมเบลเนาะโอเค
ใช่ครับ
เราเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าไหมครับ
นี่อย่าเพิ่ง <laughs> นั่นนะครับทำกี่ครั้งดีก็ดูเป็นคำถามเอ่อเป็นปัญหาที่ น่าสนใจนะครับ
ใช
ปัญ่หาโลกแตกอยู่เหมือนกัน
อืม
ครับบางคนก็บอกให้ทำเท่านี้ คนนี้ก็บอกให้ทำเท่านั้น อ่าอันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังครับ อันนี้เป็นส่วนของ แหล่งข้อมูลของเราเนี่ยคือ เอ ซี เอส เอ็ม ครับ หรือว่า American College of Sport Medicine
อืม
นะครับ ก็คือเหมือนแบบว่าองค์การ ออกกำลังกายทางกีฬาการแพทย์อะไรประมาณนั้นนะครับ ของอเมริกานะครับ
อืม โอเคครับ
อืม เริ่มต้นนะครับ การจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ หรือว่า weight training เพื่อเพิ่มความแข็งแรงเนี่ย จะต้องมีส่วนประกอบก็คือ เอฟ ไอ ที ที วี พี ครับ เอฟ ไอ ที ที วี พี คืออะไรเอ่ย เอฟ ไอ ที ที วี พี ย่อมาจาก F Frequency ครับ
อืม
ความถี่ อ่า I Intensity หรือว่าความหนักครับ T Time หรือเวลา Type นะครับ ตัว T อีกตัวหนึ่ง V นี่คือ Volume นะครับ ก็คือแบบทำกี่ครั้งนั่นเอง
อืมปริมาณเนาะ
P ก็คือ Progression หรือว่าการก้าวหน้าการแบบพัฒนาการนี้ครับ
อืม โอเค
เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ อันนี้เราจะค่อยๆเล่าไปเนาะ
อืม
อาจจะยังไม่ได้สรุปเลยว่าทำกี่ครั้ง เดี๋ยวค่อยๆฟังไปก่อน เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะมีหลายปัจจัยอยู่ร่วมกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ frequency นะครับ หรือความถี่คือความถี่ในการออกกำลังกายนะครับ ควรจะถ้าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ควรจะออก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อืม อาจจะเริ่มจาก สอง ก่อนก็ได้ แล้วค่อยปรับไปเป็น สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ตัวที่สองเลยครับ ไปกันเร็วๆ I ครับ intensity intensity ก็คือความหนักนะครับ ความหนักในการออกกำลังกายนะครับ ความหนักในการออกกำลังกายหมายถึงอะไร เอ่อ เวลาสมมุติว่าเรายกดัมเบลนะครับ อาจจะหมายถึงว่าดัมเบลหนักเท่าไหร่ เออเราแบบยกท่านี้
อืม
เอาเป็นเฉพาะท่าเฉพาะท่านะครับเพราะว่าเราใช้น้ำหนักแต่ละท่าไม่เท่ากันถูกไหมครับ
อืม
ดัมเบลเฉพาะท่าน้ำหนักเท่านี้ก็คือความหนักนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราคิดความหนักเนี่ยเราจะดูจากเขาเรียกว่า หนึ่ง อาร์ เอ็ม ครับ หรือว่า one repetition maximum หนึ่ง อาร์ เอ็ม คืออะไรเอ่ย หนึ่ง อาร์ เอ็ม คือแรงต้านนะครับ หรือน้ำหนักที่มากที่สุดที่สามารถยกได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหวโดยที่ไม่โกง
อืม ม
ยังไง เช่นตัวอย่างตัวอย่าง
ีอ๋อเช่นใช่ไหมครับ
สมมุติว่าเล่นท่า shoulder press shoulder press คือการแบบจับดัมเบลอย่างนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นปึ๊บ
อืม
อ่า สามารถยกได้แบบว่าหนักที่สุดเท่าไหร่ในหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่โกง ไม่โกงก็คือไม่แบบ เอ่อ ไม่แบบ
อ๋อต้องแบบตัวตรงใช่ไหมครับ
ไม่ได้แบบ อ่าต้องแบบท่าดีแล้วดันปั้ง สบาย แล้วครั้งต่อไป โอ้ ไม่ไหวแล้ว อันนี้ถึงจะได้น้ำหนักของ หนึ่ง อาร์ เอ็ม มา
อืม
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสั่น อันนี้ไม่นับถือว่า
อ๋อไม่นับใช่ไหมครับ
ทำไม่ได้
อืมทำไม่ได้
อืมถือว่าเรายังอ่อนหัดครับ ไปฝึกใหม่ <laughs> นี่ขิงไหมโหดไหม
อ๋อไม่ใช่
โหดไหม อ่ะ ไปต่อนะครับ ซึ่งการจะหา หนึ่ง อาร์ เอ็ม นะครับ โดยที่เลือกยกไปเนี่ย มันจะยากเกินไป สมมติว่าเราไปยก สอง กิโล ยก สาม กิโล ยก สี่ กิโล
มันก็จะนานหน่อยใช่ไหม
เออ มันก็จะล้าก่อนแล้วครับ กว่าจะไปหาได้
อืม
ถ้าเราจะเว้นวันนี้ยก สอง กิโล อีกวันหนึ่งยก สาม กิโล โอ้โห เป็นอาทิตย์นะครับ
นานนะครับ
กว่าจะได้ว่า หนึ่ง อาร์ เอ็ม เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบมีหลายๆสูตรครับ เพื่อที่จะคำนวณ หนึ่ง อาร์ เอ็ม ออกมา อันนี้สูตรที่เราแนะนำนะครับ ไม่ใช่แนะนำแบบเป็นตัวอย่างแล้วกันครับหนึ่งในตัวอย่างสูตรที่น่าจะง่ายนะครับ
อืมเป็นตัวอย่าง
ก็คือ หนึ่ง อาร์ เอ็ม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม อาร์ ดับเบิลยู บวก ดับเบิลยู โอ้โห คณิตศาสตร์สุด
เป็นผมผมก็งงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ๆ อะไรครับเนี่ย ก็คือ หนึ่ง อาร์ เอ็ม นะครับ เท่ากับ อันนี้สไลด์ สไลด์ อ่า ต่อต้องทันกันนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง อาร์ เอ็ม นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม คูณ R คูณ W บวก W อีกทีหนึ่ง
อืม
โดยที่ R ก็คือจำนวนครั้งนะครับ ที่ยกซ้ำได้ก่อนจะเกิดอาการล้า
อืม
W ก็คือน้ำหนักที่ใช้ยก จะแม่นยำเมื่อไม่เกิน สิบ ครั้ง
อืม
อันนี้อาจจะงงเห็นสมการอาจจะงง ไปตัวอย่างดีกว่าเนาะ ตัวอย่างนะครับ ยกดัมเบลท่า อันนี้เป็นท่าท่าไปเนาะ ท่าสมมติว่าเป็นท่ากางแขนกางแขนเลย
อืมกางแขนขึ้นนี้ใช่ไหมครับ
ฟืบเอาทีละข้างก็ได้ปึ๊บ
อืม ทีละข้าง
ยกได้ สอง กิโลกรัมนะครับ สอง กิโลกรัม ห้า ครั้ง คิดเลขยังไง หนึ่ง อาร์ เอ็ม จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม อันนี้แยกออกไป
อ่า
คูณกับ R R เมื่อกี้คือจำนวนครั้ง ยกได้ ห้า ครั้ง ครั้งที่ หก สั่นไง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  R W คือน้ำหนัก
อืม
อ่า แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยบวกกับน้ำหนักอีกที ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสาม คูณ ห้า คูณ สอง แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยบวก สอง
อืม
ได้ออกมาเท่ากับ สองจุดสามสาม กิโลกรัม
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าในพวกฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีแค่สองกับสามกิโลกรัมเราจะเลือกอันไหนดีครับคุณอ้น
เออเลือกสองไปก่อนครับถ้ายกได้แค่ห้าครั้ง
อืม
ยกสองไปก่อนดีกว่า
ใช่ครับผม
เนาะ
เพราะว่าครั้งที่หกมันล้าใช่ไหมครับ
ครั้งที่หกมันก็ลาแล้วครับ
อืม
อ่าทีนี้เดี๋ยวจะบอกต่อนะครับว่า หนึ่ง อาร์ เอ็ม เนี่ยเอาไปทำอะไร หนึ่ง อาร์ เอ็ม เนี่ยเอาไปใช้ในความหนักครับ หรือ intensity อ่าสไลด์ต่อไปนะครับ คือความหนักเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เขาจะใช้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง อาร์ เอ็ม สมมุติว่า หนึ่ง อาร์ เอ็ม ได้ สิบ กิโล นี่ยกท่านี้ได้ สิบ กิโล เอ่อเราก็จะใช้ หก กิโล หรือว่า เจ็ด กิโล อันนี้แบบเลขกลมๆ สมมติเลขกลมๆนะครับ
กลมๆใช่ไหมครับโอเค
สำหรับมือใหม่จนถึงปานกลางนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพวกนักยกน้ำหนักมืออาชีพ เขายกได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง อาร์ เอ็ม ไปเลย
อืม
อืม ก็จะแบบ เพราะว่าเราใหม่ๆเราหรือว่ากลางๆเนี่ยเขาจะเสี่ยงบาดเจ็บนิดนึงนะครับ
อืม
แต่ว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผลนะครับของ หนึ่ง อาร์ เอ็ม เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกาย แบบว่าเปื่อยๆครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมาก่อนแล้วอยากจะ
อืม อยากจะทดสอบดู
สามเดือนแล้ววันเนี้ยขอวันแรก
<laughs>
อะไรอย่างนี้ก็ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน การเจ็บนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ต่อไป T นะครับ Time ระยะเวลานะครับ การออกกำลังกายแบบ เอ่อ Weight training เนี่ยไม่ได้มีกำหนดเฉพาะเจาะจงว่าแบบจะต้องออกนานเท่าไหร่ เหมือนแบบถ้าเป็น cardio เอ่อถ้าเป็นแบบออกกำลังกายแบบแอโรบิกเขาจะบอกว่าควรจะเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้กำหนดเลย จะเล่นกี่ท่าก็เล่นไป เล่นท่าเดียวก็ได้
อ
เขาไม่ได้ว่าอะไรครับ
ืม
ต่อไปครับ ท้ายรูปแบบนะครับ รูปแบบเขาจะแนะนำว่า ต่อไปเลยครับเออแนะนำกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆมัดหลักๆก่อนเวลาที่ออกกำลังกายอันนี้เหมือนแบบการเลือกอะท้ายเหมือนแบบการเลือกว่าแบบเออเราจะออกอะไรดีออกอะไรบ้างดี
อืม การเลือกก่อนใช่ไหมครับ
แนะนำกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆมัดหลักๆก่อนครับ มีอะไรบ้างเอ่ยมีอกนี่เล่นไปเลยใหญ่ๆ แขน
ต้นขา
ต้นขาก้นนี่เล่นไปเลย
อืม
ใหญ่ๆมัดหลักๆที่ใช้ในการทำงานนะครับ สองท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดหรือแบบข้อต่อหลายๆข้อต่อ
อืม
ตัวอย่างเช่นสควอต
อ่า
นี่ข้อเท้าก็ขยับเข่าก็ขยับสะโพกก็ขยับ
ลำตัวก็ใช้
ลำตัวก็ใช้นี่ท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัด แล้วก็ สามเล่นท่าแบบตรงข้ามกันด้วย
อืม
ท่าตรงข้ามยังไงเช่นงองอศอกเล่นท่าแบบยกดัมเบลงอศอกแล้ว จะลืมยกดัมเบลท่าเหยียดศอกด้วย
อืม
อ่าให้มันแบบ balance กันมีงอก็มีเหยียดใช่ใช่
ควบคู่กันไปใช่ไหมครับอืม
ต่อไปนะครับแยกเน้นเป็นส่วนๆก็คือสมมุติว่าเรา squat แบบได้หลายๆมัดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยเราอยากได้ต้นขาด้านหน้า
อืม
เยอะๆอ่ะใหญ่ๆอ่ะแข็งแรงแข็งแรงอ่ะก็ไปเล่นท่าแยกได้อีกแยกส่วนก็จะเป็นแบบข้อเข่าข้อเดียวอะไรแบบนี้ครับ
อืม
โดยที่จะใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้น้ำหนักตัวก็ได้ body weight คือน้ำหนักตัวนะครับ เช่นท่า squat เนี่ยก็ใช้น้ำหนักตัวแต่ว่า squat ก็ยังสามารถใส่น้ำหนักเพิ่มได้เออการแบก
ใช่ครับผมเป็น อ๋อ
เป็นการเพิ่มน้ำหนักตัวเข้าไปอีก ประมาณนั้น
โอเค
อ่าต่อไปนะครับ
อ่าสำหรับถัดมาเนาะ repetition นะครับอ่าคำนี้ก็คือจำนวนครั้ง อ่าซึ่งจำนวนครั้งส่วนมากเนาะถ้าให้แนะนำสำหรับในวัยผู้ใหญ่นะครับถ้าเพิ่มความแข็งแรงก็สิบเอ่อแปดถึงสิบสอง
อ่าแปดถึงสิบสองครั้ง
อ่า แล้วถ้าแบบว่าเอ่อวัยกลางคนหรือว่าผู้สูงอายุกี่ครั้งนะครับผมสิบถึงสิบห้า
อ่า สิบถึงสิบห้าครั้ง
กำลังดีเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่มความทนทานส่วนมากจะให้เน้นเป็นแบบว่าเยอะขึ้นไปหน่อย
กำลังดี ครับ
อาจจะเป็นสิบห้าถึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราทำแบบเป็นแบบว่ายี่สิบถึงสามสิบได้ไหมครับอันนี้
ก็ได้นะครับแต่ว่า
มันจะล้าเกินไปใช่ไหมครับ
เออมันจะโหดร้ายเหลือเกินนะครับ
อ๋อเน้นให้เป็นแบบแค่พอประมาณเนาะ
อืมอันนี้เราก็แนะนำตามแบบของ
อ่า
เอ ซี เอส เอ็ม ครับอันนี้แบบเอาข้อมูลมาจาก
อ่าโอเค
เอ ซี เอส เอ็ม ให้เครดิตเขาหน่อย
โอเคต่อมาเซตอ่าในส่วนของเซตก็คือจำนวนรอบหรือว่าจำนวนยกเนาะ
อืม
ซึ่งถ้าเพิ่มความแข็งแรงเนาะก็จะเน้นเป็นสองถึงสี่เซต
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นในการออกกำลังกายเนาะก็จะให้เป็นเซตดึงไปก่อน
อืมเซตเดียวก็ได้อืมถ้าแบบเริ่มเริ่มใหม่ๆ
อ่าใช่ ชิวๆใช่ไหมครับผม
สบาย
อ่ายกแรกๆก็หนึ่งเซตไปก่อนแต่ว่าถ้าเป็นการเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อก็ อ่าเน้นให้น้อย
ๆน้อยกว่าสองเซตน้อยกว่าหรือเท่ากับสองเซตหมายถึงว่าหนึ่งเซตสองเซตได้หมด
อ่า น้อยใช่ครับผม ได้หมดเลยอันนี้
อ่าสิบห้าถึงยี่สิบครั้ง
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นความทนทานก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะให้เน้นจำนวนครั้ง
ใช่
อ่ามากกว่าเนาะ อ่า ถัดไปก็ pattern อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นรูปแบบของการออกกำลังกายก็หมายถึงว่าเรายกไปแล้ว
ครับ ครับ
อ่าพอยกปุ๊บเราก็ต้องมีการพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลยไปเล่นต่อกัน
อ่า ใช่สำหรับการพักก็แนะนำเนาะระหว่างระหว่างครั้งหรือว่าระหว่างยกก็ให้เป็นแบบว่าสองถึงสามนาทีหน่อย
ครับ
อ่าให้มีการแบบว่าได้หายใจนิดนึงอ่าให้กล้ามเนื้อได้รู้สึกว่าผ่อนคลายผ่อนคลายหน่อยอ่าให้มันแบบว่าไม่ล้าเกินไปอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็อ่าการออกกำลังกายเนาะเวลาจบแล้วเราควรพักมากกว่า
ได้พักหน่อย
สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่าในแต่ละมัดเนาะ
สี่สิบแปดชั่วโมงเอ่อสมมติว่าผมเล่นวันวันนี้วันอะไรนะ
อ่า วันนี้วันอังคารครับผม
วันนี้วันอังคารสมมติว่าผมเล่นวันอังคารตอนหกโมงเย็น
อ่า
ผมจะต้องเล่นเล่นได้อีกทีคือวันไหนนะ
อาจจะเป็นวันวันศุกร์
วันพุธวันพฤหัสอ่ะ
อ่าวันพฤหัส
วันพฤหัสหกโมงเย็นอ่ะเล่นได้แล้วสี่สิบแปดชั่วโมงเป๊ะ
ใช่ ใช่ครับผมหรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าก็คือวันเว้นวัน ใช่พักนานกว่านั้นได้ครับแต่ว่าขออย่างน้อยเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมง
อืม อืม
อืมหรือวันเว้นวันกำลังดีเรียกว่าวันเว้นวันง่ายกว่าเนาะ
อืม ง่ายง่ายอันนี้จะเป็นจะเป็นง่ายกว่าเนาะอ่าต่อมานะครับอ่า
เออง่ายกว่า
progression
ครับ
อ่าซึ่ง progression ก็คล้ายๆกับเอ่อ progression loading ไหมครับก็เหมือนการพัฒนา
อ่า
เหมือนการเพิ่มความยากขึ้นไป
ใช่แล้ว
อ่าประมาณนี้ซึ่งสำหรับเอ่อการออกกำลังกายแบบ weight training เนาะถ้าเป็นการพัฒนาครับผมจะแนะนำเป็นในการเพิ่มของจำนวนครั้ง
ครับ
ขึ้นไปก่อนแล้วก็จำนวนยกที่เพิ่มขึ้นไปก่อน
ครับ
ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อคุ้นชินกับการยกของน้ำหนักนั้นๆไปก่อน
ครับ
แล้วเราค่อยมาเพิ่มน้ำหนักอ่าทีหลัง
อืม
ตัวอย่างเช่นเราอันนี้จริงเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอีกทีนึงเนาะ
อ่ะไปใช่ครับ
อ่า แล้วก็พอเรามาเพิ่มในส่วนของความหนักจำนวนครั้งแล้วเราก็ควรเพิ่มความถี่ในการออกกำลังกายเหมือนกัน
ครับ
อ่าอย่างเช่นปกติสามครั้งต่อวันเอ้ยสองครั้งต่อวัน
สองครั้งต่อสัปดาห์
อ่าใช่ครับผมอ่าพูดผิดพูดผิดสองครั้งต่อสัปดาห์ให้เป็นสามครั้งต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สองสองครั้งต่อสัปดาห์ นานเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะอ่าสำหรับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างที่พูดเมื่อกี้
อ่าแบบ
อ่าอย่างเช่นเรายกดัมเบลในท่ากางแขน
อืม
สามกิโลกรัมอ่าอันนี้ก็เป็นแปดครั้งทำสามยกอ่าแล้วก็ระหว่างยกก็ให้พักสองนาทีซึ่งอันนี้เราจะทำสองวันต่อสัปดาห์เป็นวันจันทร์กับวันศุกร์อ่าแล้วถ้าเป็นการแบบ
จันทร์ศุกร์
progress ขึ้นมา
อ่าถ้าเราจะเก่งขึ้นเราต้องทำยังไงบ้างครับคุณซอง
อืม อย่างแรกที่ผมบอกก็คือจะเป็นการเพิ่มของในส่วนของจำนวนครั้งขึ้นมาก่อน
อ่าจากแปดครั้ง
อาจจะเป็นเก้าครั้งสิบครั้งอะไรเงี้ยครับผมอ่า
อ่า
อืม
พอเมื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าเท่าไหร่นะแปดถึงสิบสองใช่ไหมครับสมมติว่า
ใช่ครับผม
แปดครั้งแล้วเก้าครั้งแล้วสิบครั้ง
อืม
สิบเอ็ดสิบสองครั้งแล้วโอ้สบายแล้ว
อ่าเริ่มคราวนี้เริ่มชิวๆอ่าชิวๆสบายความนี้เราก็มาเพิ่มในส่วนของความหนักและ
สบาย อ่าเพิ่มค่อยไปขยับความหนักทีหลัง
อ่า ใช่ก็เป็นจากสามกิโลกรัมก็เป็นสี่
สี่อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าสมมติว่าเป็นสี่แล้วทำกี่ครั้งก็เหลือแปดครั้ง
อ่าก็เป็นห้า ใช่แปดครั้งเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนนับรันใหม่
อ่ารันใหม่รันใหม่เหมือนเดิมอ่า
เริ่มใหม่อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของจำนวนยกก็สามารถเพิ่มไปได้ก็เป็น สามถึงสี่ครั้งอะไรเงี้ย
อ่าเป็นแบบสี่ยก
ใช่ครับผม
นะ
แล้วก็ต้องก็ต้องควรมีการพักระหว่างยกด้วย
ครับ
อ่าในในทุกๆครั้งที่ยกนะครับแล้วก็ความถี่ในการออกออกกำลังกายเนาะในการยกอ่าจากเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์แค่สอง
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นจันทร์พุธศุกร์อ่าเป็นสาม
อ่า ทั้งนี้เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกันอันนี้ที่เราหมายถึงแบบว่าเป็นในกล้ามเนื้อหนึ่งมัดแต่สมมติว่าเราจะเล่น
ใช่ ใช่ครับผม
weight training ทุกวัน ก็ได้
ก็ได้นะครับอันนี้
ก็คือสมมติว่าจันทร์พุธศุกร์ เราเล่นแขนนี่เล่นท่อนบนส่วนบนเล่นแต่ข้างบนเลย
ใช่ครับผม อ่า
อังคารพฤหัสเราก็เล่นขาได้
อังคารพฤหัส อ่าท่อนล่างเนาะ
ใช่แต่ว่าก็อย่างเขาบอกว่าสัปดาห์หนึ่งควรมีวันพักอย่างน้อยหนึ่งวัน
โอเค ใช่ครับผม
อืมแบบไม่เล่นอะไรเลย
ให้ ให้ร่างกายแบบฟื้นตัวหน่อย
ครับ
อ่าโอเค แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับอย่าลืมอันนี้สำคัญ
อย่าลืมครับ
อ่าสำคัญหนักๆเลยก็คือเห็นไหมครับเครื่องหมายสองอันแล้วคือ warm up อ่าอบอุ่นร่างกาย
ก่อนออกกำลังกาย
ใช่ครับผมให้กล้ามเนื้อมี รู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นหน่อยมีการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการยืดกล้ามเนื้อ
หรือครับ cool down ยืดกล้ามเนื้อหลังออกกำลั่งกาย
อืมใช อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยเนาะที่เราต้องใช้ในการออกกำลังกาย
ครับก็ ใช่เวลา warm up ก็ห้าถึงสิบนาที
ใช่
จะทำท่าอะไรดีครับโดดตบ
อืม
อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแบบ สมมุติว่าเราจะเล่นท่าเราจะเล่นท่า ดันไหล่เหมือนเดิมท่าเดิม
<laughs> อืม
ท่าประจำเราก็อาจจะ warm โดยการไม่ใส่น้ำหนักไปก่อน
อ่าใช่
มือเปล่าไปเลยท่าเดียวกัน
ยืดไปก่อน
เออให้มันแบบได้ขยับขยับไปก่อน
หรือไม่ก็ stretching ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ครับ
อ่าไปเนาะ
อันนี้ก็ได้
โอเค
อันนี้ทางนี้เพื่อป้องกันอาการเจ็บปวดเอ้ยการเจ็บปวดอ่ะถูกแล้วเนี่ยป้องกันอาการเจ็บบาดเจ็บเออพูดผิดครับ
ใช่ อ่า ใช่ครับผม
ป้องกันอาการบาดเจ็บได้ต้อง warm up กับ cool down ก่อนนะครับ
โอเค
ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับก็ไขข้อข้องใจได้ไหมเอ่ยถ้า
ใช่ครับผม อืม
ยังงงง
สามารถเลื่อนกลับไปดู
อ่ะย้อนย้อนดูอีกรอบหนึ่งหรือไม่ก็
<laughs> ย้อนย้อนกลับไปดูได้นะครับ
โทรมาถามสองได้เลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์สองไว้ตรงนี้หยอกหยอก
เอาเป็นเบอร์ของที่นี่แล้วกันเนาะ
เบอร์ของที่นี่ละกัน
อ่าโอเค
อ๋อเข้ามาคุยกันได้
ใช่ครับผม
ครับเดี๋ยวเราสองคนก็ ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง
ขายของสักหน่อย
ขายของครับ
<laughs> ในส่วนของศูนย์ดูแล ผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง KIN นะครับ Rehabilitation and Homecare เนาะเราไม่ได้มีแค่การรักษาของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอัมพาตครึ่งซีกหรือว่าครึ่งท่อน
ครับ ครับ ครับ
อ่าในส่วนของคลินิกตรงนี้ของเราก็ยังมีในส่วนของคลินิก โอ พี ดี
ครับเป็นแบบ
ในทำในเกี่ยวกับผู้ป่วยอะไรครับผม
กระดูกกล้ามเนื้อครับผมอืมเป็นแบบ
อืมกระดูกกล้ามเนื้อ
ผู้ป่วยคือต้องอธิบายก่อนว่า ศูนย์เราเนี่ยเป็นศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองครับก็คือจะมีที่นอนที่ตั้งชื่อแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามีที่นอนเป็นที่พักอยู่ข้างบนอ่าทีนี้เนี่ยแต่ว่าข้างในเนี่ยก็มีคลินิกกายภาพบำบัดเหมือนกัน
อ๋อมีที่นอน อืม
ครับเราสองคนก็ เป็นนักกายภาพประจำคลินิกกายภาพบำบัดนั่นแหละครับทีนี้คลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะสามารถรักษาพวกอาการออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ ปวดเข่า
ใช่ครับผม
มีอะไรอีกเอ่อเดี๋ยวเรากำลังจะมี ในผู้ ผู้ที่ออกกำลังกาย
ใช่
อ่าแบบเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับก็จะมี
อันนี้ก็กำลังจะมี
แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ทางคินนะครับก็ยังมีตอนนี้เปิดศูนย์ เนอร์สซิ่งโฮม และศูนย์เรียกว่าเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
ใช่ คล้ายๆกับศูนย์พักฟื้นนะครับ
นะครับ ใช่คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกัน
ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามอันนี้แบบดูแลดูแลแบบ
ใช่ครับผม
ผู้สูงอายุที่แบบว่าอาจจะอยู่บ้านแล้วไม่มีใครดูแลเลยเป็นห่วงก็พามาอยู่ที่นี่ได้เพราะว่ามีคนดูแล
อืม ได้พบเจอเพื่อนเนาะ <laughs> คือคืนคือคืนที่นี่
ใช่ครับเออเขาคึกคืนกันนะครับแบบ เช้านี้เขาคึกคืนกัน
คุยกันแทบทุกวันเลยนะที่เนี่ย
ก็ถ้าใครมีใช่ใช่ถ้าถ้าใครมีปัญหาจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บการทำกายภาพบำบัดการออกกำลังกายหรือว่า อย่างที่บอก เรื่องผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามศูนย์พักฟื้น หรือว่าคลินิกกายภาพบำบัดได้ที่นี่นะครับตามลิงก์ทางด้านล่างได้เลย
ใช่ครับผม
อ่าก็จะมีหลายช่องทางมี Facebook มีโทรศัพท์อ่ะผมดูแล้วครับมี Instagram ด้วยคราวที่แล้วเรางงกันไปว่าเฮ้ยมีเหรอมี
อื มอินสตาแกรม อ่าฮะ
มีนะครับมี Instagram นะครับแล้วก็ แนะนำว่าถ้าจะถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาดูทางศูนย์พักฟื้นนะครับศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดูห้องดูห้องทำกายภาพดูแบบบรรยากาศการทำกายภาพบำบัดนะครับสามารถโทรนัดโทรนัดก่อนได้
อืม โทรเข้ามาก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่โทรเข้ามาก่อนจะได้มีคนแบบว่าพานำเดินดูนะครับอืม
ใช่ โอเค
ก็ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้
ใช่ครับผม
มีอะไรขาดตกบกพร่องไหมลืมลืมอะไรไหมเราลืมอะไรอีกไหม
<laughs> ก็ไม่น่าแล้วนะครับเนี่ย
ไม่น่าแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมก็อย่าลืมถ้าหายจากโควิดเมื่อไหร่สามารถมาหาเราสองคนได้ช่วงนี้เขางดรับ
อ่า
โอพีดีไปแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ครับผม ก็ก็ก็จะเปิดให้บริการในเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ
น่าจะนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวลอง
อื ม
ติดต่อเข้ามาดูก่อนได้นะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาดูก่อนเราสองคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครั
โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ